สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ20 ธันวาคม 2566 แจ้งข่าวพี่น้องชาวนาครับ ตอนนี้มีพี่น้องชาวนายังไม่ได้เงินไร่ละพันอยู่ ประมาณ 170,000 รายนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากธนาคารธกส.ซึ่งล่าสุดมีการโอนเงินไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20 ไร่สูงสุด 20,000 บาทเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับโอนครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 256 ครับโอนรอบค่ำหลังบ่าย 3 โมงเป็นต้นมาโอนนะครับ ในการโอนทางธนาคารธกส.ก็เปิดเผยข้อมูลออกมาว่า มีชาวนาได้รับเงินไร่ละพันแล้ว 688,013 รายนะครับ ก็ได้รับการโอนไปแล้วเมื่อ 18 ธันวาคม 2566 และหลังจากการโอนแล้วนะครับยังมีชาวนายังไม่ได้รับเงินอยู่ทั้งสิ้นทั่วประเทศ 170,000 รายนี่แหละครับใครที่ยังไม่ได้รับเงินอยู่ท่านก็จัดอยู่ในกลุ่ม 170,000 รายนี่แหละครับ ซึ่งทั้ง 170,000 รายนี้ ก็ต้องรอรับโอนในรอบต่อไปนะครับ ซึ่ง วันโอนรอบต่อไป ยังจะต้องติดตามข่าวต่อไปเพราะว่า ข้อมูลต่างๆน่าจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเดิมก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนธันวา ช่วงวันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แถวนี้ มีข่าวว่าธกส.นี่จะได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรทุกวันที่ 20 ของเดือนเสร็จแล้วธกส.ก็จะประมวลผลดึงข้อมูลมาทำการประมวลผลและก็โอนซึ่งจะโอนทุกวันที่ 28 ของเดือนนะครับ แต่พอไปไปมามานี่ ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นโอนไปแล้ววันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยโอนไป เกือบครบทุกรายแล้วเหลือเป็นส่วนน้อยก็คือ 170,000 รายนะครับเพราะฉะนั้นในคราวต่อไปนี่ จะดึงข้อมูลทุกวันที่ 20 ของเดือนไหมและจะโอนทุกวันที่ 28 ของเดือนหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นรอบต่อไป ก็จะต้องรอฟังข่าวอีกครั้งว่าจะโอนวันที่เท่าไหร่สำหรับชาวนาที่ยังไม่ได้เงินนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปเดี๋ยวจะนำข่าวมาเล่าฟัง หรือว่า ทางธกส.จะยึดข้อมูลเดิมก็คือเขาจะรอรับการส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร วันที่ 20 ของแต่ละเดือนเสร็จแล้วก็ดึงข้อมูลแล้วก็โอนวันที่ 28 ของแต่ละเดือนนั้นยังเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เราจะติดตามข้อมูลมาเล่าฟังอีกครั้งว่า จะได้ทุกวันที่ 28 ของเดือนไหม หรือว่าเดือนธันวานี้โอนจบไปแล้ว ต่อไปเป็นการโอนเดือนมกราหรือเปล่า ทำนองนี้จะต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ทีนี้สถานะต่างๆที่มีการตรวจผลการ รอการโอนเงินเนี่ย มีการตรวจสถานะชาวนาก็ยังงงกับสถานะอยู่ มากมายนะครับ อย่างเช่นตรวจสถานะ ในแอปก็ดีหรือว่าทางเว็บไซต์ก็ดีนะครับ ก็มีสถานะหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาบอกว่า ไม่ส่งธกส.อันนี้ชาวนาก็งงมันคืออะไร ปกติมันจะมีแต่ตรวจเข้าไปแล้วไม่เห็นข้อมูลเลย อันนี้ก็คือ ก็เข้าใจได้ว่าธกส.ยังไม่ได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็ยังไม่ได้เอาไปประมวลผลเตรียมโอนก็เข้าใจได้ว่ายังไม่ได้รับข้อมูล นะ อันอื่นก็คืออยู่ในระหว่างดำเนินการนี่ ก็แสดงว่าพร้อมแล้วที่จะได้เงินรอธกส.โอนทำนองนี้ครับแต่ตรวจเข้าไปแล้วไม่พบข้อมูลว่าไม่ส่งธกส.นี่ชาวนาก็งงว่ามันคืออะไร ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ถามมาอันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่ถ้าจะเดา มันก็คงเดายากอยู่มันต้องไปสอบถามสำนักงานเกษตรอำเภอตัวนี้ ตัวที่ตรวจสอบสถานะไปแล้วบอกว่าไม่ส่งธกส.นี่ มันคืออะไรอันนี้ข้อมูลที่ถูกต้อง ถ้าจะได้คำตอบที่ถูกต้องอย่างแท้จริงก็ควรจะสอบถาม จากสำนักงานเกษตรอำเภอจะแม่นกว่าแต่ถ้าเราเดานี่หมายความว่าอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะอันนี้เดานะ ก็คิดว่าเป็นข้อมูลที่ทางเกษตรยังไม่ส่งธกส.อาจจะส่งในโอกาสต่อไปก็ได้ถ้าส่งในโอกาสต่อไปสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นส่งธกส.วันที่เท่านี้ก็ว่ากันไปนะครับ พอธกส.ได้รับข้อมูลแล้วเขาเอาไปประมวลผลถ้าตรวจทางเว็บไซต์ชงโคก็จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างดำเนินการทำนองนี้แต่ตอนไม่ส่งธกส.นี่เขาอาจจะยังไม่ส่ง มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่อย่างไรก็ดีต้องถามสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับประเด็นหนึ่งครับประเด็นสถานะที่เจอแบบนี้ ตรวจเข้าไปในแอปฟาร์มบุ๊กแล้วมันเจอแบบนี้หรือเปล่าไม่ส่งธกส.ทำนองนี้ครับ ก็ยังงงเอาละครับนี่มาเล่าสู่กันฟัง อีกอันหนึ่ง ตรวจสอบสถานะ พบสถานะบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบความซ้ำซ้อน อันนี้พี่น้องชาวนาก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าจะได้เงินไหมนี่ อันนี้ตอบได้เลยยังไม่ได้เงินครับ เพราะว่า เขายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบความซ้ำซ้อนอยู่ ถ้าตรวจสอบความซ้ำซ้อนเสร็จ สถานะก็จะเปลี่ยนไป โดยถ้าเขาส่งไปธนาคารธกส.ก็จะขึ้นว่าส่งธนาคารธกส.แปลว่าท่านจะรอได้เงินแล้วตอนนั้นแบบนั้นนะครับแต่ถ้าอยู่ระหว่างการตรวจสอบความซ้ำซ้อนเนี่ยต้องรอให้เขาตรวจก่อน พอเขาตรวจความซ้ำซ้อนเสร็จแล้วถ้าไม่มีปัญหา ต่อไปถ้าเขาส่งธกส.ก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะอื่นในโอกาสต่อไปนะครับตรวจสถานะดูใหม่นะครับ แต่ถ้าปรากฏว่าอยู่ระหว่างความซ้ำซ้อนเนี่ยพอตรวจไปแล้วมันมีความซ้ำซ้อนกันมันมีปัญหา ทางเกษตรเขาก็จะส่งข้อมูลนี้ไปยังผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ให้ผู้ที่มีปัญหาไปแก้ไขต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างตรวจสอบความซ้ำซ้อนยังจะไม่ได้เงินนะครับยังต้องรอให้เขาตรวจความซ้ำซ้อนก่อนนะครับ ทีนี้อีกสถานะหนึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการอันนี้มั่นใจว่าจะได้เงินแน่อันนี้ตรวจทางเว็บไซต์ชงโคของธกสนะครับแต่มีหลายคนอยู่ระหว่างดำเนินการอย่างนี้มานานแล้วทำไมไม่โอนสักทีก็งงเหมือนกันเอาละครับก็ต้องรอกันต่อไปใครที่อยู่ระหว่างดำเนินการ แล้วไม่ได้เงินสักทีนี่ก็ต้องรอกันต่อไป หรือไม่ก็ไปแจ้งข่าวที่ธนาคารธกสก็ได้ไปบอกธนาคารธกสในสาขาที่ ท่านอยู่ก็ได้ว่าไอ้อยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยมานานแล้วทำไมไม่โอนให้เขาตรวจเช็คให้หน่อยธกสก็จะตรวจเช็คให้นะครับแจ้งไปสำนักงาน สาขาใหญ่ที่กรุงเทพต่อไปนะครับเพราะว่าเวลาโอนเนี่ยเขาโอนที่สำนักงานสาขาที่กรุงเทพนะครับเขาไม่ได้โอน สาขาอำเภอที่เราอยู่นะครับธกสนะครับเขาโอน ที่กรุงเทพที่เดียว แต่ว่าเงินมันจะไปทุกจังหวัดตามบัญชีธนาคารที่เราฝากเงินอยู่ธกสสาขาไหนก็จะเข้าบัญชีนั้นนะครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือมาพูดคุยกันกับพี่น้องชาวนาค่ำคืนวันนี้ 20 ธันวาคม 2556 ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้เงินไวๆนะครับ มีอีก 170,000 รายยังรอรับเงินอยู่ส่วนโอนรอบหน้าวันที่เท่าไหร่จะติดตามข่าวมาเล่าให้ฟังไวๆนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ตะเวนแยงตา เวลา5-6 โมงแลง วัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอ ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอก ขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมผ้ามวนใจ จำปนปลาเข็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงย้ายเท่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอข้าวกินบ่พอม่อมแรง จึงเร่เข้ามาขายแรงเว้ามาน้ำตาสิไหล